แก็กสั้นขยันฮามาแล้วครับกับอะไรครับเนี่ย เอ้ยเก้าอี้เลยเนี่ย ขาสัตว์โอเคดีเว้ยดูแปลกๆเหมือนกันนะเว้ยเนี่ยโอ้โหแม่ชีเขาก็เอากันด้วยเขาเนี่ยขาโคตรเรียว เฮ้ยนี่มัน ขาจริงๆหรือเก้าอี้วะทำไมมันต้องเป็นขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โหแล้วใครจะกล้าฉี่วะเนี่ยฮะทั้งมีตลับเมตรทั้งถ่ายรูป <laughs> โอ้โหที่เสียบมีดแม่งโคตรโหดทารุณมากแล้วมีประโยชน์ตรงไหนวะเนี่ยมีดเหลือบาน โอ้ส้นตึกแบบไดโนเสาร์แบกอยู่คิดได้ไง เดี๋ยวนะอันนี้คือต้องการอะไรจากรองเท้าวะคือรักปลาทูชอบกินปลาทูหรือใส่เพื่อความเก๋หรืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยโคตรน่ากลัวไอ้เด็กเวรเฮ้ยอย่าให้ลูกใส่เด็ดขาดนะเว้ยโคตรน่ากลัว โอ้โหไม่อยากคิดภาพนะเว้ยว่าเด็กลงมามันจะเป็นสภาพยังไงวะนั่นฮะ โอ้อันนี้เก๋ดีเว้ยสไตล์แบบลังนกลังไก่อะนะ เดี๋ยวนะไอ้เสื้อนี่ใส่เพื่อตัวเองดูดีหรือว่ามันดูแย่ลงวะยังไงเดี๋ยวนะแก้วโอ้โหจากคนดีๆกลายเป็นคนทุเรศซะงั้นเลยนะ เฮ้ย อันนี้โคตรน่ากลัวเฮ้ยเดี๋ยวนะคิดได้ไงวะแล้วดูหน้ามันโคตรซีเรียสเลือดกำเดาไหลแม่ง โอ้โหแล้วคนไข้จะอดขำได้ไหมเนี่ยคุณหมอ เฮ้ยโอ้โหนี่กล้าเข้าไหมเนี่ยเกิดมันงับไปทำไงวะเนี่ย โอ้นี่ไอเดียเก๋ดีนะเป็นหนังสือเป็นที่นั่งน่านั่งดีเหมือนกันนะเว้ยเนี่ย เดี๋ยวนะโปรโมทร้านว่างั้นเถอะเก๋ดีเหมือนกันเว้ยในตัว เดี๋ยวคุณลุง ไหนๆก็หัวล้านแล้วสักแม่งคนตัดหญ้าบนหัวซะเลย เฮ้ยนี่ไอเดียเก๋ดี เหมือนมีคนนั่งกระถางเก๋ๆโอ้โหนี่ทุกครั้งที่มึงสูบบุหรี่เอาก้นมาทิ้งมึงต้องสำนึกเลยใช่ไหม โอ้โหอันนี้เดี๋ยวนะคือประมาณว่าถ้ากูแดกเบียร์เข้าไป แล้วมึงต้องลงพุงในสภาพแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเป็นที่เก็บเบียร์ด้วยนะเตือนสติตัวเองไปด้วยว่างั้นเฮ้ยไอเดียดีว่ะเจ๋งเจ๋ง <laughs> เอ้าไปยังไงวะนั่นแม่มดกู <laughs> ไม่ดูเลย จำเป็นต้องยืนแบบนั้นไหมมึงจำเป็นต้องยืนแบบนั้นไหมฮะ เฮ้ยอันนี้เจ๋งดีนะที่คาดผมเป็นแบบรูปแบบซี่ใส่แก้วเพื่อ ที่จับมือเหมือนอบอุ่นนะตลอดเวลา ที่นอนรูปช็อกโกแลต เหมาะสำหรับคนชอบนะ ที่เสียบมีดดูน่าสงสารมาก <laughs> โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวใครก็ได้ช่วยกูทีมันคงจะอยากบอกอย่างนั้นนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะคืออะไร ทำให้งงว่างั้น <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย นี่สิครับถึงจะเรียกว่าม้านั่งของจริงโอ้โหเจ๋งว่ะสุดยอด อ้าวอันนี้ก็เป็นเก้าอี้แบบดูน่าสงสารว่ะ เฮ้ยนี่ไอเดียเจ๋งนะเป็นเตาก่อแบบเป็นรูปมังกรพ่นไฟด้วยเวลาข้างบนนะ คิดถึงมอไซค์ที่บ้านจะทำบ้างเหมือนกันเลยเว้ยโคมไฟอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับคนที่อ้วนนะใส่มีผลนะไปดูผอมลงนะ ใครจะกล้าฉี่มันยืนดูกันขนาดนั้นโอ้ อะไรวะเนี่ย มึงคือมีความฝันอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ทำไมมึงไม่สักไปเลยวะฮะ โหนี่ใครอย่าเผลอเข้าไปเด็ดขาดนะเดี๋ยวชนนะไม่รู้เรื่องนะดูเหมือนโล่งอะนะ เดี๋ยวนะลุงใส่ผิดด้านเปล่าเนี่ยใส่ผิดด้านแล้ว โอ้นี่ในยุคที่หน้ากากเริ่มขาดแคลนนะไอเดียเจ๋งเหมือนกันนะเว้ยมีที่ระบายอากาศด้วย <laughs> บรรลัยการช่างกูว่าเข้า <laughs> แล้วถ้าเกิดมีกระเดยคนหนึ่งปวดฉี่แล้วบอกเอ้ยกูไปฉี่ก่อนนะเว้ยอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่จะไม่ตกเหรอวะ รู้ตัวไหมเนี่ยโอ้ยมุมอื่นก็มีมึงก็ไปถ่ายข้างหลังเนาะมันยังกับเจ้าสาวเป็นม้าซะกันนะ เฮ้ยใครเอารองเท้าไปใส่คิดได้ไงวะเนี่ยทางรอเชียว เอ้าภาพนี้มัน เหมือนกำลังจิ้มตูดเลยนะแต่ไม่ใช่นะเว้ยเนี่ยภาพสามมิติโอ้โห จะม้วนไปถึงไหนวะเนี่ยจะพันอีกรอบได้แล้วอะ อะไรวะเนี่ยแขนสลับไปมาดูงงเหมือนกัน <laughs> ใครใครแขนใครวะเนี่ยโอ้โหคุณยายมีความฝันที่จะเป็น ตึงๆนะ เฮ้ยทำไมดูแล้วเซ็กซี่วะหมา <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ยเซ็กซี่เฉยเฮ้ยอะไรเนี่ย สักจะแค่นั้นน่ะนะจะทำทำไมเนี่ยแค่นั้นน่ะ เฮ้ยคิดอะไรอยู่ก็อยากรู้จริงๆว่ะ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยชีวิตที่สิ้นหวังใช่ไหม <laughs> เหมือนประเทศไทยตอนนี้เลยว่ะ โอ้โหคุณหนูจะอาบนานเกินไปมั้งแดดอะดำหมดแล้วจะเอาอะไรไปดำอีกเนี่ยฮะ โอ้โหนี่ <laughs> รองเท้ารุ่นประหยัดเหรอพันอย่างนี้เลยเหรอเอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ อะไรวะเนี่ย ใครมาจับคุณยายถ่ายนิตยสารโอ้โหรุ่นนี้ปลดระวางกันหมดแล้วโอ้โหดูสภาพดิ <laughs> แต่ละคนโอ้โห ดูเหมือนจะน่ากลัวนะแต่ว่าน่ารำคาญมากกว่าไหมทำทำไมเนี่ย เดี๋ยวคุณหมอเฮ้ยฉีดผิดที่แล้วมั้งนะกูว่าเขาฮะ โอ้โห จำเป็นไหมกูถามว่ามึงจำเป็นต้องยืนอย่างนั้นไหมเพื่อการทรงตัวว่างั้นเถอะอ๋ออันนี้กันกระเด็นใช่ไหมโอเคไอเดียดีว่ะ เหยียบกุญแจเข้าไปอย่างนั้นมึงทำได้ยังไงวะนั่น เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆดูข้างหลังบ้างดูวิวบ้างสิ เฮ้ยแมวหน้าโคตรคมอ่ะอย่างนี้ก็ได้เหรอแมวอ่ะอะไรเนี่ย2017กับ2020อ๋อตะแกรงเริ่มใหญ่ขึ้น25กับ30ก็ใหญ่ไปเรื่อยๆ <laughs> ประชดด้วยเนี่ย2050คงเหลือแต่ตะแกรงมั้งกูว่าเขา อ้าวขนาดหมายังถือค้อนได้เลยอ่ะพอถึงกับงงไง ฉันคือคนที่คู่ควร <laughs> หมาบอกโอ้โหแล้วป้ายไม่ควรวางอย่างนี้นะหมาไปเยี่ยวมึงเยี่ยวใส่ปากกันนะ เอ้าบรรลัยกันช่างอีกแล้ว <laughs> กูจะขี้ยังไงวะนั่น โอ้โหภาพอย่างแม่นยำอ่ะการถ่ายภาพโคตรนิ่งอ่ะนะช่างภาพต้องชมเลยเว้ยเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณผู้หญิงดูข้างหลังด้วยเขาทำอะไรกัน โอ้โหนี่ภาพต้องไวมากนะจังหวะต้องได้จริงๆอะนะ อันนี้ก็เหมือนกันเว้ยไอเดียโคตรดีในการถ่ายภาพเลยเว้ยเนี่ย <laughs> บางอย่างก็ไม่ควรจะ ถ่ายเข้านะ โอ้อันนี้เหมือนลอยน้ำได้ที่แท้จังหวะมันดีเว้ยการถ่ายภาพโอเค <laughs> ไม่อยากคิดสภาพตอนร่วงลงมาจริงๆนะเว้ยเนี่ย อันนี้ก็จังหวะดีจังหวะดีถือว่าเป็นศิลปะนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะอะไรของมึงเนี่ย อ่ะโอเคถ่ายภาพหมู่แล้วยังไง <laughs> แล้วมึงเอารูปตัวเองมาเปลี่ยนหมดนะไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะ บรรลัยการช่างอีกแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ยมึงจะขนเพื่ออะไร แล้วก็รัดเพื่ออะไร โอ้ หมดกัน เมื่อกูได้ดื่มเหล้าอารมณ์ก็จะประมาณนี้แหละ เพราะเรามันต่างกัน ออกไปของกูออกไป ออกไปของกูของกูโอ้แล้วมึงจะได้แดกสักตัวไหมวะเนี่ยฮะ โอ้โหผมช่างยาวสลวยไว้กี่ปีวะเนี่ย แล้วอ้าวแล้วจะลงมายังไงผมจะไม่ลากดินซะหรือ โอ้ต้องมัดเอาใช่ไหม แต่ผมยาวแล้วสวยด้วยนะเจ๋งมากโอ้โห เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย สับอย่างกับหมูเลยนะ มิติใหม่แห่งการตัดผมเหรอเฮ้ยมึงไม่มีกรรไกรมึงบอกกันดีๆดีกว่ากูว่านะฮะ อ้าวอันนี้คืออะไรเนี่ย เล็บยังไง ฟูบ ฟึบ อย่าบอกนะ สกินเล็บเหรอ โอ้ มัน ยังไง โอ้โหมันต้องขนาดนั้นไหมเนี่ย อ้าว <laughs> คือกาจะหยอกหลานแล้วมึงไม่ดูหลานนะปลิวไปถึงไหนวะเนี่ยโอ้โหเจ็บนะนั่น เมื่อเปิดมา TikTok คุณจะเจอเม้นนี้
ยูฟ่า777 DJ มอสซี่
แก๊กสั้นขยันฮา ไป
DJ มอสซี่
ๆ